เคสที่ยากเลยครับผมงานนี้ โอ้โหดูน้ำ
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อือหือน้ำ
มันมันมีพวกสีพวกอะไร
น้ำดำเลยครับผม
สีด้วย
นี่ทุกท่าน กระทุ้งนะครับผม อืมไหลลงแล้วไหลลงแล้วทุกท่านอืม โอ้ยน้ำตัวนี้น้ำดำเลยครับตัวนี้ คือแบบสะสมเนาะพวก
ไหน
បើទឹក
อะไรเยอะแยะมากมายเลยครับอ่าลองฉีดฉีดน้ำฉีดน้ำไล่ก่อน อืม เดี๋ยวให้ ช่างของเราฉีดน้ำไล่ก่อนครับโอ้โหน้ำโคตรดำเลย สุดยอดเลยครับตัวนี้ อืม เคสนี้ ตันท่อน้ำทิ้งเนาะ ตำแหน่งห้องอาบน้ำนะครับผมตำแหน่งห้องอาบน้ำ ให้ทุกท่าน อืม ไหลไหลเบาอยู่ครับผมยังไม่ฟู นะครับ อืม น้ำแบบ ดำปีเลยอ่ะ ยิ่งกว่าน้ำคำครับผมห้องนี้นะครับผม
លើ
อืมเดี๋ยวดูดูดูมันระบายระบายอยู่แต่ระบายช้านะมันยังไม่ฟูนะ ยังไม่
ឈប់ហូរឯង
ยังไม่ฟื้นลงไปนะครับผมทุกท่านเดี๋ยวปล่อยดูสักพักก่อน นะครับ อืม ขึ้นอย่างนี้คือมันมีอากาศ มี อากาศขึ้นมาก็คือมันสามารถ เปอร์เซ็นต์ที่จะไหลลงง่ายนะครับผมทุกท่าน นะฮะได้อยู่
ឯងខ្ញុំហូរទេ
แต่ระบายช้าครับระบายช้า ระบายออกช้ามากเลยทุกท่าน เคสแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากระทุ้งดูก่อนนะครับผมทุกท่าน
បានទឹក ស្អាតហើយ
โอ้โหน้ำ ดำปีเลย อืม น้ำดำปีเลยทุกท่านสุดยอดเลยสะสมของ ท่อตันนานมากโอ้โหไหลแล้วครับ โอ้โหแล้วอ่ะเดี๋ยวเราฉีดจากนี้ไป อืมสำเร็จแล้วครับ ถือว่าสำเร็จไปอีกจุด ฉีดเอาน้ำไล่น้ำดำออก สะสมนานมากเลยห้องนี้ นะครับผมทุกท่าน แก้ไขเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือเราใช้การแก้ไขแบบเบื้องต้นก่อนนะครับผมลองอัด แล้วก็ลองกระทุ้งดูถ้าเกิดไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีใหม่ในการอาจจะใช้สว่านเนาะ ปั่นดูนะครับ ถ้าสว่านปั่นปั่นดูยังไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีการเปิดฝ้า นะครับ เปิดฝ้าเพื่อที่จะไปหมุน P-tap นะครับเหมือนเคสอย่างเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับผมเหมือน อี พี ก่อน สำเร็จครับผม สุดยอดเลยนะครับก็ถือว่าสำเร็จครับ จบไปอีกหนึ่งผลงานนะครับ อืม อันนี้จบไปอีกหนึ่ง
เรียนยาก
จบไปอีกหนึ่งผลงานนะครับไหลฟูเลย อืม อืม โอเคครับผม ถือว่าสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเคสต่อไปนะครับ เคสนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ